ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์แบบนี้ค่ะ ในรายการ Social Studies เรียนรู้วิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองระดับประถมศึกษา ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการค่ะ และเช่นเคยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับเกมจิรายุจูทพุทธิ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะคะ จะเป็นตอนที่สอง ตอนที่สองของโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดิน จากตอนที่แล้วเราเห็นภาพกว้างกันมาแล้วนะคะ ว่าการบริหารราชการแผ่นดินมีอยู่สามระดับ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น วันนี้ครูไกด์จะขยายความการปกครองในแต่ละระดับนะคะ แต่ละระดับนะคะ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามจากครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวงกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้เรียนเข้าสู่บทเรียนวิชาสังคมศึกษาระดับประถมศึกษา วันนี้นะครับครูไกด์ก็จะมาต่อจากตอนที่แล้วนะครับในเรื่องของการบริจะเป็นตอนที่สองในส่วนของเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินไทยเพราะว่าอยากจะเจาะลึกให้ผู้เรียนได้เห็นภาพอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่อยู่ในเรื่องของหมวดหน้าที่พลเมืองการเมืองการปกครองในวิถีประชาธิปไตย ขออนุญาตทบทวนก่อนการบริหารราชการแผ่นดินไทยเนี่ยมีการปฏิรูปนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินเป็นสามส่วนก็คือส่วนกลางนะครับส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นอย่างส่วนกลางเราเรียกว่าเป็นการรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลางที่ส่วนกลางนะครับ ส่วนภูมิภาคนั้นก็จะเป็นการแบ่งอำนาจจากส่วนกลางไปนะครับและส่วนท้องถิ่นนั้นจะใช้คำว่ากระจายอำนาจครับเอาล่ะครับผู้เรียนจำได้ไหมส่วนกลางมีอะไรบ้างครูไกด์เคยสอนไปแล้วหน่วยงานที่อยู่ในส่วนกลางได้แก่ กระทรวงใช่ไหมครับเล็กกว่ากระทรวงเรียกว่าทบวงและก็กรมนะครับ การบริหารราชการแผ่นดินที่เรียกว่าส่วนกลางอยากให้ผู้เรียนวงเล็บข้างๆว่ารวมอำนาจฮะเป็นการบริหารที่อยู่ภายใต้รัฐบาลกลาง ซึ่งกลาง ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารขีดเส้นใต้คำว่านายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดของฝ่ายบริหารเลยนะครับ และก็จะมีคณะรัฐมนตรี ซึ่งเราจะใช้ตัวย่อว่าครม.การกำหนดนโยบายของประเทศ โดยมีหน่วยงานหลักได้แก่สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารราชการทั่วไปของนายกและคณะรัฐมนตรีนะครับ สองครับคือกระทรวง หรือทบวงนะครับ สองครับคือกระทรวง หรือทบวงนะครับซึ่งมี ฐานะเทียบเท่ากับกระทรวงนะครับที่กำหนดนโยบายและการวางแผนการดำเนินงานของกระทรวง ซึ่งรวมทั้งการกำกับเร่งรัดนะครับติดตามการดำเนินงานตามแผนทบวงเนี่ยจะสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือจะสังกัดกระทรวงนะครับเป็นราชการที่มีสภาพและปริมาณงานเนี่ยคือมันไม่ใหญ่เท่ากับกระทรวงนะครับมันไม่เหมาะสมจะตั้งเป็นกระทรวงได้นะครับก็เลยมีสถานะที่เล็กกว่านะครับส่วนกรมนั้นนะฮะคือส่วนราชการที่ส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวงส่วนราชการดังกล่าวนี้มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดของการบริหารราชการแบบสำนักนายกครับกระทรวงครับทบวงและก็กรมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาคเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านั้นเราไม่มีนะครับประเทศไทยยังไม่มีคำว่าภาคเนาะนะครับไทยก็จะเป็นแบบอ่าเป็นมณฑลนะครับต่างๆมีต่างๆมีการส่งคนน่ะไปปกครองจากส่วนกลางไปปกครองเนาะนะครับภายหลังเนี่ยก็เลยมีการปรับเปลี่ยนใหม่ยกเลิกนะครับมณฑลเปลี่ยนเป็นคำว่าภาคนะครับถ้าแบ่งภาคตามการปกครอง ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ภาคครับได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือถ้าแบ่งตามหลักภูมิศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็นหกภาคนะครับก็จะมีภาคเหนือแล้วก็จะมีภาคตะวันตกแทรกเข้ามานะครับแล้วก็จะมีภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นั่นจะแบ่งให้เหมือนกันนะครับ การบริหารราชการส่วนภูมิภาคนั้นเนี่ย มันจะเป็นการบริหารที่ใช้การแบ่งอำนาจตรงนี้ระวังข้อสอบเล่นนะครับผู้เรียนข้อสอบจะหลอกผู้เรียนนะส่วนภูมิภาคต้องแบ่งอำนาจเน้นขีดเส้นใต้เน้นๆเลย แบ่งอำนาจคือแบ่งจากส่วนกลางมาแสดงว่าต้องผูกพันกับส่วนกลางครับ ซึ่งเป็นอำนาจที่หน่วยราชการส่วนกลางเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจเห็นไหมอำนาจเห็นไหมแล้วแบ่งอำนาจการบังคับบัญชาและการวินิจฉัยสั่งการให้แก่ภูมิภาคนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และการปฏิบัติของภูมิภาคนั้นจะต้องให้เหมาะสมสอดคล้องกับสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้จะต้องไม่ขัดตรงนี้ขอเน้นเลยนะฮะนโยบายที่ไปนั้นต้องไม่ขัดต่อนโยบายของส่วนกลางนะครับหรือขัดกับ มติของครม.หรือขัดกับตัวขัดกับตัวบทของกฎหมายนะครับซึ่งการบริหารราชการส่วนภูมิภาคนั้นก็จะมีอยู่สองระดับก็คือจังหวัดและก็อำเภอผู้เรียนครับเราต้องเรียนรู้นะครับเพิ่มเติมไปเพิ่มเติมด้วยว่า ประเทศไทยของเรานั้นครูแก้ถามว่าจังหวัดใหม่ล่าสุดของประเทศไทยคือจังหวัดจังหวัดอะไรครับ จังหวัดใหม่ล่าสุดของประเทศไทยคือจังหวัดอาจจะมีผู้รับฟังอยู่ที่จังหวัดนี้ก็ได้จะเป็นจังหวัดของผู้เรียนหรือเปล่านะ ใช่แล้วครับจังหวัดใหม่ล่าสุดของไทยคือจังหวัดบึงกาฬครับคือจังหวัดบึงกาฬคนบึงกาฬส่งเสียงหน่อยอ่าส่งเสียงมาแล้วครูเคได้ยินครับจังหวัดบึงกาฬซึ่งแยกออกจากจังหวัด หนองอะไรใครตอบหนองบัวลำพู <laughs> ผิดครับหนองคายนะครับแยกออกจากจังหวัดหนองคายเนาะนะครับนั่นก็เป็นจังหวัดใหม่ล่าสุดของประเทศส่วนอำเภอนะครับอำเภอเนี่ยก็เป็นการบริหารราชการที่ถูกแบ่งอำนาจมาจากส่วนกลางคือภูมิภาคเนาะนะครับก็จะมีนายอำเภอนะครับทำหน้าที่ในการเป็นสายบังคับบัญชาสูงสุดของอำเภอนั้นๆนะครับ ก็เป็นความรู้ครับอำเภอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ต้องเป็นอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเนาะใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลย ต่อไปนะครับการบริหารราชการที่เกิดขึ้นมาใหม่ตามรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับคือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น คือก่อนหน้านั้นนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยมันยังไม่มีการปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นกิจจลักษณะนะครับ มันจะเป็นการบริหารที่เราเรียกว่า สุขาภิบาลนะครับมันยังไม่ได้เป็นกิจจลักษณะยังไม่สามารถจะตอบสนองประชาชนในท้องถิ่นได้จนกระทั่งครับอันนี้เพิ่มเติมไปนะครับมีรัฐธรรมนูญนะครับฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นให้ มีการบริหารราชการแผ่นดินส่วนท้องถิ่นเกิดขึ้นนะครับหากผู้เรียนจำได้ท่องให้แกฟังซิมีอะไรบ้างเอาเป็นตัวย่อก็ได้ครับ ขึ้นตัวในออ่างครับผู้เรียน อบห้ามตอบอสมนะไม่ได้อสมไม่ได้อบต อบจ อ กทม พัทยาและเทศบาล ซึ่งแน่นอนครับปัจจุบันนี้การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นการบริหารที่ใช้หลักการกระจายอำนาจครูเกศเน้นบ่อยมากเลยนะถ้าท้องถิ่นต้องกระจายอำนาจ ถ้าส่วนภูมิภาคต้องแบ่งอำนาจถ้าส่วนกลางต้องรวมอำนาจไม่เหมือนกันนะ ซึ่งการบริหารส่วนท้องถิ่นเรียกว่ากระจายอำนาจจาก ส่วนกลางนะฮะได้รับมอบหมายอำนาจระดับหนึ่ง มอบอำนาจในระดับหนึ่งนะเน้นคำว่าระดับหนึ่งนะไม่ได้ให้หมดนะให้ประชาชนในท้องถิ่นไปดำเนินการปกครองอย่างอิสระ โดยต้องไม่ขัดต่อกฎหมายของประเทศหรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน กิจกรรมที่ทำได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ในการตัดสินใจที่จะแก้ปัญหานะครับหรือสนับสนุนกิจกรรมของท้องถิ่น ออกข้อบังคับหรือกฎระเบียบต่างๆมาบังคับใช้ในเขตการปกครองของตนเองโดยต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย การบริหารราชการแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับตามหลักแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องของเรียกว่าลำดับศักดิ์ของกฎหมายครับผู้เรียนกฎหมายสูงสุดของประเทศนี้เราเรียกว่ารัฐธรรมนูญ กฎหมายที่เป็นลำดับศักดิ์ที่อยู่ต่ำที่สุดเลยคือกฎหมายท้องถิ่น ซึ่งกฎหมายท้องถิ่นก็จะออกโดยท้องถิ่นนั้นเช่น อบต อบจ จะสามารถออกข้อบัญญัติจังหวัดข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยได้ หรือเทศบาลเนี่ยครับก็จะออกกฎหมายที่เรียกว่าเทศบัญญัติใช้ควบคุมในเทศบาลนั้นเห็นไหมครับ แสดงว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยประชาชนในท้องถิ่นสามารถที่จะจัดการตนเองได้ สามารถที่จะออกกฎหมายเองได้เพื่อจะใช้ท้องถิ่นนั้นจึงเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างมากในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องกระจายอำนาจอำนาจให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองใช่ไหมครับดังนั้นเวลาข้อสอบออกครับการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนใดที่เป็นการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คำตอบก็คือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนั่นเองเพราะจะเป็นการจำลองเป็นการจำลองการเมืองระดับชาติให้มาอยู่ในท้องถิ่น ชาวบ้านนะครับจะเข้าใจท้องถิ่นได้ดีกว่านโยบายจากส่วนกลางครับบางทีเนี่ยนโยบายจากส่วนกลางเนี่ยมันไม่สามารถตอบวิถีชีวิตรวมถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นได้นะครับอาจจะตอบสนองได้ไม่เพียงพออาจจะตอบสนองได้ไม่เพียงพอดีกว่านะครับก็ไม่ตรงกับความต้องการของท้องถิ่นด้วยก็ต้องให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการออกแบบนะท้องถิ่นของเขาเองนะครับ มันจะเป็นเรื่องใกล้ตัวครับเช่นเรื่องของขยะเรื่องของไฟฟ้านะครับเรื่องของความสว่างนะครับเรื่องของสาธารณสุขส่งเสริมสุขภาพในเรื่องของการศึกษาเองนะครับอ่ะเรามาเจาะลึกก่อน หน่วยงานแรกนะครับเอาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก่อนตัวย่อคืออบจนะครับ อบจเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่จำลองการเมืองการปกครองระดับชาติมาเลยนะครับก็คือจะมีสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเห็นไหมก็คือจำลองจำลองรัฐสภาแหละมีการยื่นญัตติมีฝ่ายรัฐค้านนะฮะที่จะเปิดประชุมงบประมาณของท้องถิ่นได้นะฮะ รวมถึงก็มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งของคนในจังหวัดนั้นนะคนในจังหวัดนั้นจะเข้าไปเลือกตั้งโดยตรงเลยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัด ต่อไปครับคือเทศบาล เทศบาลเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างครับประกอบด้วยสภาเทศบาลนะครับแล้วก็นายกเทศมนตรีเราจะไม่ได้ว่านายกเทศบาลนะเราเรียกว่านายกเทศมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาประชาชน โดยเทศบาลเนี่ยก็จะมีอยู่สามรูปแบบ เทศบาลรูปแบบที่หนึ่งคือเทศบาลตำบล รูปแบบที่สองคือเทศบาลเมือง รูปแบบที่สามคือเทศบาลนครฮะ แล้วเกณฑ์ที่ใช้แบ่งคืออะไรคือจำนวนประชากรครับตัวอย่างคือเทศบาลนครอย่างเงี้ยต้องมีประชากรมากหมื่นคนจึงถือจะเป็นนครได้นะครับ รวมถึงรายได้ของท้องถิ่นเป็นองค์ประกอบสำคัญในการแบ่งประเภทของเทศบาล อย่างเช่นเทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงรายเทศบาลนครหาดใหญ่อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเทศบาลที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีประชาชนในท้องถิ่นนะฮะมากกว่า ห้าหมื่น คน ถัดจากนั้นครับครูไกด์ขอ เสริมความรู้อีกได้ไหมก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้ก็เหมือนกันครับองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นการปกครองท้องถิ่นที่เล็กที่สุดเลยนะครับเพราะว่า จะเป็นในการพัฒนาตำบลในด้านต่างๆทั้งเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะก็คือเป็นท้องถิ่นก็จะมีสภานะครับมีนายกอบตนะครับดูแลท้องถิ่นนั้นๆนะครับแต่ก็ถือว่า สำคัญนะครับ มากๆในการที่ตอบสนองความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับแล้วปะ แล้วประเทศไทย ก็จะมีการบริหารราชการในรูปแบบพิเศษครับ กรุงเทพมหานครนะครับเหตุผลก็คือกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยครับ มีหน้าที่ในการจัดการบริการสาธารณะแก่ประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพเราเรียกว่าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับมีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยสภากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับซึ่งจะแตกต่างจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แตกต่างจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายราชการจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายมาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลางเพราะเป็นการแบ่งอำนาจไป แต่ถ้าเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะมาจากการเลือกตั้งของคนในกรุงเทพนะครับถือได้ว่าเป็นรากฐานประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับอย่างแท้จริงนะครับ วาระการดำเนินงานนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งเนี่ยสี่ปีนะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งที่ครับก็คือเมืองพัทยาเหตุผลก็คือพัทยานั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยครับจึงยกระดับเมืองพัทยาเนี่ยให้กลายเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษครับ มีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยาครับก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับก็คือพัทยานั่นแหละ แต่การกำกับดูแลเมืองพัทยานั้นน่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลและการปฏิบัติราชการของเมืองพัทยาครับ โดยมีอำนาจสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงหรือสั่งให้นายกเมืองพัทยานะครับชี้แจงแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการของเมืองพัทยานะครับ เห็นไหมครับแล้วพัทยาเนี่ยนะครับก็จะมีนโยบายนะฮะในการที่จะสร้างพัทยาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นเรื่องของความสะอาดส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับการจราจรนะครับรวมไปถึงรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับดังนั้นสรุปนะครับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ก็จะมีส่วนกลางภูมิภาคและท้องถิ่น ส่วนกลางได้แก่กระทรวงทบวงกรม ส่วนภูมิภาคนะครับก็จะมีจังหวัดกับอำเภอส่วนท้องถิ่นก็มีอบตอบตอบจกทมพัทยาและเทศบาล และคำถามของครูไกด์นะครับเป็นคำถามวัดความรู้ ผู้เรียนเลือกตอบนะครับว่าหน่วยงานนี้เป็นการบริหารรูปแบบใดโดยมีตัวเลือกนะครับอยู่สี่ตัวเลือกอยู่สี่ตัวเลือกก็คือการบริหารราชการส่วนกลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ คำแรกครับ กระทรวงศึกษาธิการเป็นการบริหารราชการแผ่นดินในรูปแบบส่วนกลางกลาง อำเภอเมืองเชียงใหม่อ่ะลองวิเคราะห์ดูครับมีคำว่าอำเภอ อำเภอต้องเป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ต่อไปครับเทศบาลนครรังสิต มีคำว่าเทศบาลต้องเป็นการบริหารราชการท้องถิ่น เมืองพัทยา ใช่แล้วครับเป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเอ๊ะเอ๊ะท้องถิ่นอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ต้องมีคำว่ารูปแบบพิเศษด้วย ต่อไปครับจังหวัดหนองคาย ถ้าจังหวัดหนองคายต้องเป็นการบริหารภูมิภาคครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มีคำว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดคืออบจ.ก็จะเป็นการปกครองราชการส่วนท้องถิ่นครับ กรุงเทพมหานครครับ ก็เป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ และ กรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นการบริหารราชการแผ่นดินในรูปแบบใด ใช่แล้วครับเป็นการบริหารราชการในส่วนกลางและนี่ครับคือเรื่องราวดีๆของเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินไทยทั้งส่วนกลางไทยทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวงนะคะ กับเรื่องราวโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดิน ตอนหน้าค่ะจะเป็นเนื้อหาเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลย ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ นั่นคือการมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองของประชาชนคนไทยทุกท่าน เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ กลับมาติดตามในตอนหน้า ส่วนวันนี้เกมจิรายุจุฑาพุทธิ พร้อมครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวง ลาคุณผู้ฟังไปแล้ว สวัสดี
ที่นี่สถา